สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่มติชนข่าวค่ำค่ะ ประจำวันอังคารที่ 29 ตุลาคม 2556 อยู่กับเราสองคนดิฉันอารีรัตน์สุขรุ่งเรืองค่ะ
และดิฉันวีรันพัฒน์อินทมาค่ะ
ทางด้านของประธานสภาผู้แทนราษฎรนะคะ ก็มีการนัดประชุมด่วนเพื่อพิจารณาร่างพรบนิรโทษกรรมวาระ2ซึ่งนั่นก็คือวันที่ 31 ตุลาคมนี้ค่ะ
ค่ะขณะที่พรรคเพื่อไทยนะคะก็มีมติค่ะว่าให้สสของพรรคทุกคนโหวตสนับสนุนร่างดังกล่าวนะคะพร้อมกำชับให้ทุกคนเข้าร่วมการประชุม นายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ประธานสภาผู้แทนราษฎรได้มีหนังสือด่วนที่สุดณประชุมสภาผู้แทนราษฎรวันที่ 31 ตุลาคมนี้เพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมวาระ 2 โดยยืนยันไม่ได้เร่งรัดการพิจารณาแต่เป็นเรื่องที่ต้องรีบดำเนินการเนื่องจากร่างผ่านวาระที่ 1 และผ่านการพิจารณาในชั้นกรรมาธิการแล้วจึงต้องพิจารณาวาระ 2 และ 3 ให้เสร็จตามกฎหมายพร้อมยืนยันว่าไม่มีใบสั่งจากพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี
ส่วนด้านนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรี ระบุว่าเรื่องดังกล่าวเป็นอำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติ โดยเชื่อว่าสภาเป็นเวทีที่ดีที่สุด ที่จะได้ถกเถียงเรื่องการนิรโทษกรรมได้อย่างกว้างขวาง ทางนี้จะไม่เข้าร่วมการประชุมสภาในวันดังกล่าวเนื่องจากติดภารกิจ ขณะที่พรรคเพื่อไทยเดินหน้าผลักดันร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมอย่างเต็มที่ โดยในการประชุมสสพรรคเพื่อเตรียมพร้อมรับมือการพิจารณาร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมโดยที่ประชุมมีมติให้สสของพรรคและพรรคร่วมรัฐบาลโหวตสนับสนุนร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมฉบับที่กรรมาธิการแก้ไข
ส่วนวันนี้ค่ะที่พรรคประชาธิปัตย์มีการแถลงกรณีที่อัยการสูงสุดมีคำสั่งฟ้องนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคและนายสุเทพเทือกสุบรรณฐานก่อให้ผู้อื่นฆ่าคนตายโดยเจตนาเล็งเห็นผลกรณีสลายการชุมนุมเมื่อปี 2553 โดยนายสุเทพเห็นว่ากรณีดังกล่าวเป็นการบีบบังคับให้ยอมรับร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมแต่ย้ำว่าจะไม่ยอมจำนนและจะเพิ่มความเข้มข้นในการคัดค้านกฎหมายฉบับนี้ให้เต็มกำลังขึ้นและขอประกาศว่าทันทีที่กฎหมายนี้เข้าสภาวาระ 2-3 จะเชิญชวนประชาชนที่เห็นตรงกันร่วมผนึกกำลังลุกขึ้นต่อสู้ทั่วประเทศ
ผมได้ทำหนังสือลงวันที่ดังกล่าวนี้แล้วก็ตามที่ท่านหัวหน้าพรรคได้ชี้แจงว่า จะไม่หนีไปไหน ทันทีที่กฎหมายฉบับนี้เข้าสู่สภาวาระ2วาระ3ผมจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนที่รักชาติรักแผ่นดิน รักความเป็นธรรม ต้องการเห็นบ้านเมืองปกครองด้วยหลักนิติธรรมบ้านเมืองเป็นนิติรัฐ ลุกขึ้นมาคัดค้านกฎหมายฉบับนี้โดยพร้อมเพรียงกัน เป็นนายกรัฐมนตรีสามารถที่จะระงับเหตุนี้ได้ตั้งแต่วันนี้ สั่งฝ่ายรัฐบาลถอนกฎหมายนี้ออกไปยุติการดำเนินการใดๆแต่ถ้านายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรเห็นแก่ประโยชน์ของพี่ชายเห็นแก่ตระกูลของตัวเองลืมประชาชนทั้งชาติผมเตือนนายกยิ่งลักษณ์ว่าจะไม่มีแผ่นดินอยู่อีกต่อไป
ส่วนม็อบที่แยกอุรุพงศ์นะคะก็เตรียมยกระดับการชุมนุมถ้าหากว่ามีการรวบรัดพิจารณาร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมวาระ3ส่วนม็อบสวนยางที่ประจวบคีรีขันธ์ก็ยังคงตึงเครียดนะคะแล้วก็พร้อมรับมือถ้าหากว่ามีการสลายการชุมนุม การชุมนุมของกลุ่มผู้ชุมนุมเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือคปท.ที่แยกอุรุพงศ์ในวันนี้นายอุทัยยอดมณีแกนนำเปิดเผยว่าได้หารือกับแกนนำและที่ปรึกษาเพื่อเตรียมยกระดับการชุมนุมและติดตามการพิจารณาร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมวาระ2ในวันที่ 31 ตุลาคมนี้ซึ่งอาจมีการเร่งรัดเพื่อนำเข้าสู่วาระ3ในวันเดียวกันทางแกนนำคปท.จึงต้องเตรียมความพร้อมเพื่อกำหนดยุทธศาสตร์การต่อสู้ส่วนจะมีรูปแบบอย่างไรนั้นจะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง
ด้านแกนนำเครือข่ายเกษตรกรชาวสวนยางพาราและปาล์มน้ำมัน 16 จังหวัดภาคใต้ยังคงปักหลักชุมนุมที่บริเวณริมถนนเพชรเกษมระหว่างหลักกิโลเมตรที่ 415 ถึง 416 ด้านข้างโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านศรีนคร หมู่ 7 ตำบลช้างแรก อำเภอบางสะพานน้อย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นวันที่ 4 หลังการเจรจาของแกนนำกับรัฐบาลยังไม่มีข้อยุติโดยพร้อมตอบโต้ทุกรูปแบบหากตำรวจปราบจลาจลเข้าสลายการชุมนุม
ส่วนด้านพลโทภราดรพัฒนถาบุตรเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.กล่าวว่าสถานการณ์การประท้วงที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั้นฝ่ายความมั่นคงได้ประชุมติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องเชื่อว่าการประท้วงดังกล่าวเชื่อมโยงกันทั้งในส่วนของม็อบยางและการชุมนุมประท้วงเรื่องพระวิหารแต่คงไม่มารวมตัวกันที่กรุงเทพ
DSI เห็นควรดำเนินคดีชุมนุมเมื่อปี 2553 แยกเป็นรายคดีนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้อัยการสูงสุดมีความเห็นสั่งฟ้องรวมเป็นคดีเดียว ขณะที่หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็เตรียมฟ้องกลับอัยการสูงสุด หลังจากที่มองเห็นว่าไม่มีอำนาจในการสั่งฟ้อง อัยการสูงสุดมีความเห็นสั่งฟ้องนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ อดีตนายกรัฐมนตรี และนายสุเทพเทือกสุบรรณในฐานะอดีตผู้อำนวยการสอช.ในข้อหาร่วมกันก่อให้ผู้อื่นฆ่า และพยายามฆ่าคนตายโดยเจตนาเล็งเห็นผล จากกรณีมีคำสั่งสลายการชุมนุมเมื่อปี 2553 พร้อมความเห็นว่าการออกคำสั่งหลายครั้งในเวลาต่างกันและหลายพื้นที่ ถือเป็นการออกคำสั่งต่อเนื่อง จึงถือเป็นการกระทำเพียงกรรมเดียวนั้นนายธาริต เพ็งดิตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ได้ประชุมร่วมพนักงานสอบสวนคดีพิเศษ ก่อนมีมติเห็นว่าสมควรแยกสำนวนคดี ทั้งข้อหาฆ่าคนตาย และข้อหาพยายามฆ่าเป็นรายคดีไป เว้นแต่กรณีที่เหตุเกิดในเวลาและสถานที่เดียวกัน จึงจะรวมเป็นหนึ่งสำนวนคดี ซึ่งจากการสั่งคดีของอัยการสูงสุดนี้ อาจจะกระทบต่ออำนาจของศาลเนื่องจากการไต่สวนคดีของศาลบางรายยังไม่เสร็จสิ้น
ด้านนายวัชรินทร์ ภานุรัตน์รองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุด ระบุว่าอัยการสูงสุดสั่งให้อัยการสำนักงานคดีพิเศษร่างคำฟ้องให้เสร็จเรียบร้อยก่อนวันที่ 31 ตุลาคมนี้ เพื่อจะส่งฟ้องนายอภิสิทธิ์และนายสุเทพได้ทัน ซึ่งหากวันดังกล่าวผู้ต้องหาทั้งสองเดินทางมาตามนัด จะแจ้งผลการสั่งฟ้องของอัยการให้ทราบอย่างเป็นทางการ แต่ต้องรอดูว่าผู้ต้องหานั้นมีความประสงค์จะใช้เอกสิทธิ์สสคุ้มครองในระหว่างการประชุมสภาหรือไม่ ส่วนที่ DSI ยืนยันว่าจะต้องฟ้องแยกสำนวนคดีนั้น เห็นว่ากรณีดังกล่าวนั้นเป็นการออกคำสั่งครั้งเดียว ซึ่งต่อให้ DSI แยกสำนวนฟ้อง สุดท้ายก็ต้องนำมารวมกันในชั้นศาล ซึ่งโทษสูงสุดก็คือประหารชีวิตเหมือนกัน แล้วก็จะไม่เป็นการตัดสิทธิ์ของญาติผู้เสียชีวิตที่สามารถยื่นฟ้องเองได้ตามกฎหมายทั้งคดีแพ่งและอาญา
ขณะที่นายอภิสิทธิ์กล่าวว่าอัยการสูงสุดไม่มีอำนาจสั่งฟ้อง และมีความผิดปกติหลายอย่างในการพิจารณาสั่งฟ้องคดีนี้ เพราะไม่ได้นำสำนวนสั่งฟ้องคดีชายชุดดำพร้อมอาวุธ ที่มีการสั่งฟ้องไปก่อนหน้านี้ มารวมในสำนวน แต่กลับนำสำนวนจาก DSI ที่ไม่มีอำนาจในการดำเนินการ อีกทั้งการบรรยายในคำสั่งฟ้อง ยังระบุว่าเป็นเรื่องของการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งตามรัฐธรรมนูญเป็นอำนาจของปปช.ไม่ใช่อำนาจของ DSI ดังนั้นตนและนายสุเทพจึงเตรียมฟ้องร้องดำเนินคดีกับอัยการสูงสุดต่อไป
ปัจจัยจากสหรัฐอเมริกาค่ะยังคงเป็นตัวแปรสำคัญนะคะที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกรวมถึงเศรษฐกิจของบ้านเราด้วย ทั้งในเรื่องของกำลังซื้อการออม แล้วก็ในเรื่องของหนี้ครัวเรือนไปติดตามรายละเอียดจากมติชนวิเคราะห์ค่ะ